Feel my body aching, I feel like I'm breaking, and I know it all too well. Got another new day, still I'm feeling misplaced. I keep going down, down, down. Too many years going by, caught in an action, I can't rewind. Oh.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับมิ้งอีกแล้วนะคะ ในช่อง siphatcharat .m Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะเพราะว่าฝนข้างนอกก็ตกแล้วก็สถานที่ต่างๆก็ปิดนะคะ ทุกคนว่าวันนี้นะคะ มิ้งจะมาแต่งหน้าแบบว่าอยู่บ้านแบบธรรมดาธรรมดานะคะ ทุกคนนะคะแต่ก็แอบมีสิวตรงนี้นิดนึง <laughs> ก็ตรงนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะ ช่วงนี้มันเป็นอะไรที่แบบ มันป่วนป่วนไปหมดเลย อาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนหรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะดีใจมากๆเลยนะคะ เพื่อนมิ้งนะ ซื้อ palette ตัวนี้มาให้ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ packaging ดูแบบ ว้าว ทุกคนดูแบบมันเป็นแบบ นี่ รูปหัวใจด้วย เดี๋ยวมาดู packaging ข้างใน โอ้โห ทุกคนสีแบบ อืม I love มากค่ะ นี่ สีสวยมาก อันนี้มีทั้งสีแบบสีโทนนูดแล้วก็เป็นแบบคือครบเครื่องมากๆเลยนะคะ ทั้งไฮไลท์แล้วก็ contour หน้ามาด้วยอะ่ะ เออ เดี๋ยวเราจะมาแต่งเอาแค่ palette นี้ palette เดียวเท่านั้นจะไม่มีตัวเสริมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ มิ้งจะลงเป็น กันแดดนะคะ ขาดไม่ได้จริงๆ กันแดดตัวนี้ ชอบกันแดดตัวนี้มากๆเลยของการนิเย่ใช้แบบ ใช้จริงจังมากค่ะทุกคนหมดไปไม่รู้กี่สิบยี่สิบซองแล้วนะคะ มันใช้ดีอะ แล้วก็วันนี้นะไม่ได้แต่งหน้าธรรมดานะคะทุกคน เพื่อนมิงทุกคนจะเข้ามาแบบปรึกษากันเยอะมากๆ ไม่ไม่รู้มิงเป็นคุณอ้อยคุณชอตหรือเปล่า <laughs> คือแบบเข้ามาแล้วก็จะมาถามแบบเออเรื่องความรักนะคะไปเดี๋ยวจะมาเล่านะว่า มิงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมช่วงนี้คน hurt เยอะมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่า ทุกวันนี้แบบโซเชียลมันมาแรงมากๆเลยนะคะทุกคน มันเป็นแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบคือด้วยความคิดทุกวันนี้เราต้องตามยุคสมัยให้ทันนะคะทุกคน ผู้หญิงที่แต่งหน้าผู้หญิงที่สวยผู้หญิงที่อยากปรับปรุงตัวเอง เขาไม่ได้ว่าเขาจะต้อง อยากจะนอกใจสามีหรืออยากจะนอกใจแฟนนะแต่ว่าทำยังไงถึงจะลืมแฟนเก่าได้ทำยังไงถึง ถึงจะตัดใจจากคนเก่าได้อย่างเงี้ยค่ะ มิ้งคิดว่าของพวกนี้มันใช้เวลา อะไรก็ช่าง มันใช้เวลาค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบบอกยากมาก มันไม่มีใครกำหนด จะทำใจได้ง่าย จะทำใจได้ยาก มันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยค่ะ เนาะ มิ้งอาจจะไม่ได้มีวิธีแบบว่าสำเร็จ ไม่ได้มีสูตรสำเร็จมาให้ทุกคนนะคะ แต่ว่ามิ้งอาจจะแบบเอาประสบการณ์ที่มิ้งผ่านผ่านมา เอามาให้เพื่อนๆได้แบบเออได้ฟังดูนะว่า มิ้งทำยังไงอ่ะ มิ้งใช้วิธีจัดการกับตัวเองยังไง มิ้งทำยังไงถึงมิ้งเอ่อที่จะลืมแฟนเก่าได้ หนึ่งนะคะ อย่าทำตัวให้ว่าง พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ย ที่ที่เขาแบบเลิกกับเราอะสาเหตุมันมาจากอะไร คือมันก็อธิบายไม่ได้เนาะ เพราะว่าการใช้ชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ วันที่มิ้งเดินออกมาจากแฟนเก่ามิ้งนะคะ มิ้งจะบอกทุกคนว่ามิ้งไม่มีอะไรติดตัวมาเลย มีเงินแค่ก้อนเดียวแต่ไม่เยอะนะคะ ไม่ได้เยอะ คือพอมีติดตัวมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไปไปอยู่กับเขานี่แค่กระเป๋าใบเดียวนะ วันที่เราออกมาก็แค่กระเป๋าใบเดียวเหมือนกัน เริ่มนับหนึ่งใหม่ เหลือไม่เหลืออะไรเลยมิ้งก็นั่งกลับมาคิดตัวเองว่า เฮ้ย เราจะไปเริ่มต้นยังไงวะ เราจะทำยังไงวะ เนี่ยวันนี้เราไม่มีแฟนเราแล้วอะไม่มีใครมานั่ง support เราอะเมื่อก่อนเราก็มีทุกอย่าง มีอะไรทุกอย่าง แต่ว่าวันที่เราเดินออกมาโห หลังจากที่มิ้งเลิกกับแฟนคนไทยนะ อันนี้ขอนอกเรื่องนะคะ อันนี้หลังจากที่มิ้งเลิกกับแฟนคนไทย มิ้งไม่ได้มีเวลาแบบว่าให้ตัวเองเลยอะก็คือเลิกกับแฟนคนไทยมันเป็นช่วงเวลาที่มัน hurt อยู่แล้ว แล้วมันไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองทำใจอะมันไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองแบบว่าอยู่กับตัวเอง พูดคุยกับตัวเอง ถามตัวเองอะไรเลย ทั้งสิ้นเลยอะแต่มิ้งก็ move on มีคนใหม่แล้วอย่างเงี้ย เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่แล้ว มันเร็วเกินไปนะมิ้งว่านะสำหรับสำหรับความรู้สึกของมิ้งมิ้งมิ้งคิดว่ามันเร็วเกินไป จนครั้งที่เลิกกับแฟนคนล่าสุด มันก็เลยทำให้มิ้งคิดว่า เออ ลองอยู่คนเดียวดูซิ ลองที่แบบว่าไม่ต้องมีใครเลยอะไรเงี้ย มันกลับกลายเป็นว่า เออ มันมันดีอ่ะ มันดีขึ้นมากเลยอ่ะ คือหนึ่งเราเรามีเวลาให้กับตัวเองใช่ไหมคะ เราอยู่กับตัวเอง เรามีเวลาแบบอ่านหนังสือหาอะไรใหม่ๆทำทำงานใหม่ๆ อยู่กับคนเดียวมีเพื่อนใหม่ เมื่อก่อนมิ้นเป็นคนที่ introvert มากๆ เข้ากับใครไม่ค่อยได้ หมายถึงว่าเราไม่อยากมีเพื่อนนะคะ ไม่อยากมีเพื่อนแต่ใครคุยด้วยก็คุย แต่ส่วนมากชอบอยู่คนเดียวนะคะ ชอบอยู่กับแฟนอะไรเงี้ย ติดแฟนมาก ก็คือไม่ต้องการมีเพื่อน ฉันมีแค่เธอคนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว ฉันแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว แต่ที่จริงอะความเป็นจริงมันไม่ใช่นะคะ เราต้องมีเพื่อนนะคะ ความชอบแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ประสบการณ์ของมิ้งที่ผ่านมา มิ้งอยู่แต่กับแฟนจนเกินไปนะคะ มันก็เลยเจออะไรเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆ มันไม่ มันไม่ค่อย healthy เท่าไหร่นะคะทุกคน ก็เลยแบบหลังจากเลิกกับแฟนมาก็นั่นแหละค่ะ เริ่มมีสังคมใหม่ๆ เจอเพื่อน ฝึกยิ้มพัฒนาตัวเองนะคะ มิ้งก็ไปอ่านหนังสือกับจิตวิทยาหรืออะไรพวกนี้ การเข้าสังคมการอะไรเงี้ย มิ้งก็จะไปอ่านอ่านอ่านเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ตรงด้วย เจอทั้งคนที่ดีแล้วก็เจอทั้งคนที่ไม่ดีนะคะ แต่มันทำให้เราแบบพัฒนาได้เร็วมากๆเลยกับการแบบเจอผู้คนใหม่ๆอะไรเงี้ยนะคะ พอมิ้งได้เปิดโอกาสให้ตัวเองจากตรงนั้นไปแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ พัฒนาตัวเอง มองดูรูปร่างลักษณะตัวเองว่าเฮ้ยเนี่ย อ้วนไหมผอมไปไหม หรือว่าอ้วนมาก หรือว่าสิวขึ้นนู่นนี่ ต้องดูแลตัวเองนะคะ การดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับผู้หญิงนะ มีคิดว่ามัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเอาไปให้ใครดูอะ แต่เราเห็นในกระจก แค่คนเดียว แค่เราคนเดียวอะ เวลาเราเห็นตัวเองในกระจกแล้วเราดูดีอะ เราจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ ทำแบบกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ มันทำให้มิ้นรู้สึกว่ามัน มันไม่โฟกัสไปที่ ความรัก แล้ว มันโฟกัสไปที่อย่างอื่นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้มิ้งมีความคิดแบบไม่ hurt แบบ ใช้เวลาเจ็บนานขนาดนั้นนะคะ อาจจะมีเป็นบางช่วงเวลานิดๆที่เราอยู่คนเดียว มันเป็นแค่ชั่ววูบนะคะ เวลาที่เรานั่งอยู่คนเดียวเราก็จะคิดถึงอะไรเก่าๆ หรือว่าเวลาเราไปเดินที่เก่าๆ เจออะไรที่เราเคยทำอะไรร่วมกันน่ะ นั่นน่ะมันจะทำให้เรารู้สึกคิดถึงเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องแบบรู้สึกตัวเองให้ไวนะคะ รู้สึกแบบจับความรู้สึกของตัวเองให้ไวอะว่าเราเรารู้สึก hurt หรือเปล่า ถ้ารู้สึก hurt ก็คือพยายามแบบ ไม่คิดอะก็คือมองหันแบบหาอะไรอย่างอื่นแบบทำให้มันแบบไม่ต้องคิดณจุดนั้นนะคะ มิ้งก็เลย มิ้งเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกตัวเองไวมากว่าตอนนี้ hurt แล้วเหรออ๋อ hurt แล้วใช่ไหมหาอะไรทำเฮ้ยไปหาอะไรกินดีกว่า เป็นแบบนี้นะคะ พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งคนที่เขาแบบนอกใจเราเรายิ่งมี energy ที่แบบว่า เนี่ยกูต้องกลับมาพัฒนาตัวเองแล้วนะ เดี๋ยวมึงคอยดูนะ เดี๋ยวคอยดูนะว่าฉันจะต้องแบบ มีดีกว่าที่เธอคิดอะไรเงี้ย มิ้งจะไม่กลับไปจุดเดิมอีกแน่นอนนะคะ มิ้งจะไม่ถอยกลับไปที่จุดเดิมอีกแน่นอน ชีวิตเราจะต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเราอยากจะให้ชีวิตเราดีขึ้น หรือว่าเราจะอยากอยู่ที่เดิม มันก็ใช้เวลานะทุกคน มันไม่ใช่แบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำปุ๊บแล้วก็แบบ อะไรเลยอะไรเงี้ย มันมันก็ไม่ดีนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าให้เวลามัน มันเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะคะ กับการแบบที่เราจะต้องมา move on นะ ไม่ใช่แบบว่าเออแฟนทำให้เราเสียใจแล้วเราอยู่ดีเราก็เลิกเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่นะคะ มันก็ต้องมีหลายปัจจัยเอามารวมกัน แต่การที่เราได้พึ่งตัวเอง การที่เรามีเป้าหมายให้กับชีวิตของตัวเอง มันจะทำให้เราก้าวและพัฒนาไปแบบอย่างมีคุณภาพมากๆนะคะทุกคน การที่เราได้มาด้วยตัวของตัวเอง มันจะทำให้เรารู้สึกมีพลังมากๆ มีกำลังใจในการสู้ต่อไปนะคะ ก็คือว่าวันหนึ่งฉันไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้อย่างเงี้ย ฝึกจับหยิบจับนู่นจับนี่ใครให้มิ้งใครโยนงานอะไรมาให้มิ้งทำมิ้งทำหมดนะคะ มิ้งไม่ไม่เคยเกี่ยงงาน ไม่เกี่ยงงานไม่ไม่อะไร มันอาจจะมีบ้างแหละในช่วงเวลาที่เราแบบเหนื่อยมากๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีแบบบ่นๆบ้าง แต่ก็มันเป็นธรรมดาของมนุษย์นะคะ ทุกคนก็คือแบบเออมันก็เหนื่อยแหละ คนเราอะเนาะพลังงานมันก็ท้อมันก็ล้าอะไรเงี้ยแต่ท้อก็อย่าท้อนานนะคะ รีบก้าวรีบแบบเพื่อนๆแบบ เขาแบบก้าวไปไม่รู้ถึงไหนแล้ว แต่เรายังอยู่ที่เดิมอยู่เลย เรายังอยู่ลูปเดิมอยู่เลย เราก็ต้องมองไปดูแบบสภาพแวดล้อมข้างๆเราด้วยนะว่าแบบเขาไปถึงไหนกันแล้วอย่างเงี้ย เรามัวถ้าเรามัวแต่แบบจมปักอยู่กับที่เดิม เราก็จะอยู่แต่ที่เดิมนะคะเราชีวิตเราจะไม่พัฒนาไปที่อื่นเลยอย่างเงี้ยแต่จะไม่แบบว่าไปบีบบังคับตัวเองให้เธอต้องทำให้ได้นะ เธอต้องทำให้ได้ มิ้งจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ มิ้งก็จะแบบ ไม่พยายามกดดันตัวเองอะค่ะทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็จับมันมา adapt ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา แล้วมันจะกลายเป็นความเคยชิน พอมันมีความเคยชินแล้วเราแบบว่า เราก็จะได้มีความสุขไปกับสิ่งที่เราทำไปด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือความรู้สึกส่วนตัวของมิ้งนะคะ กับการแบบ move on ทำยังไงให้เราตัดใจจากแฟนเก่าให้ให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็ถามตัวเองว่า เราจะเลือกแบบไหนให้กับชีวิตของตัวเอง เราสามารถเลือกเองได้นะคะ การที่เราแบบ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ต่อให้คนมาแนะนำเราเป็นร้อยเป็นพันคน แต่สุดท้ายคนที่จะตัดสินใจ ให้เราจริงๆก็คือตัวเรา เพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดสินใจถูกหรือผิดมันก็อยู่ที่ตัวเรานะคะ คิดให้ดีนะคะ คิดให้เยอะ มิ้งจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบนั่งคุยกับตัวเองบางทีก็ส่องกระจกคุยกับตัวเองบางทีก็ดูเหมือนตัวเองเป็นบ้านะที่จริงไม่ใช่นะคะ มันเป็นการฝึกแบบ ฮ่าไม่มีใครให้กอดเราก็จะมานั่งกอดตัวเองลูบไหล่ตัวเอง เวลาเราเศร้าเวลาเราเหนื่อยเวลาเราท้อ เราไม่มีใคร คนที่จะอยู่เคียงข้างเราจริงๆและรักเราจริงๆก็คือตัวเราเองมิ้งก็จะมานั่งกอดแล้วก็ลูบไหล่ตัวเองตบไหล่ตัวเองเบาๆนะคะว่าแบบโอเคนะไม่เป็นไรเธอเก่งมากเธอดีมากแล้วเธอทำดีที่สุดแล้วนะอะไรเงี้ยมิ้งก็จะมิ้งก็จะทำอย่างนี้ให้ตัวเองนะคะบางทีเราก็แบบ ไม่ได้มีใครแบบเข้าใจเราแบบมากเท่าตัวเราอย่างเงี้ยค่ะมิ้งคิดอย่างนั้นนะบางทีมิ้งก็มีอารมณ์ feeling แบบนั้นเหมือนกัน มิ้งก็เลยคิดว่าเออปลอบใจตัวเองดีที่สุดอะ การที่เราแบบว่า เห็นคุณค่าในตัวเองอะรักตัวเองมากๆเราจะรู้จักคำว่ารักคนอื่นมากเหมือนกัน ก็คือ สิ่งแรกที่เราจะมีความรักได้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเรารักตัวเองเป็นหรือยังนะคะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ เวลาเราอกหักอะค่ะเวลาที่เรา แบบรู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้าอะ เพื่อนๆบางคนจะชอบเอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลซึ่งบางที สำหรับมิ้งนะมิ้งมองว่ามันแสดงเราเราแสดงอารมณ์ที่เราเป็นได้แต่ถ้ามากเกินไปมันจะไม่ดีนะคะทุกคนคือเราเราเหมือนไปเรียกร้องความสนใจอะสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้กลับมานะคะเขาจะยิ่งรู้สึกแบบสะใจมากกว่ากับการที่แบบเห็นเราเศร้าเห็นเราทุกข์อะ คือทางที่ดี อย่าไปโพสเลยค่ะโซเชียลมันเป็นดาบสองคมจริงๆ ก็คือเอาเวลามาพัฒนาตัวเอง ยิ่งเราแบบ แค้น เธอทำฉันเจ็บ เธอจะต้องเจ็บมากกว่า อันนี้เคยมีนะคะความรู้สึกนี้ก็ผ่านมาหมดแล้วมันเป็นการที่เราก็อยู่ในลูปนั้นอยู่ดีเอาเวลาตรงนั้นอะพัฒนาตัวเองดีกว่าค่ะ การที่เราแบบไปแค้นฉันจะต้องแก้แค้นเธอให้ได้ ทำให้เธอเจ็บให้มากกว่าฉันมากกว่าฉันร้อยเท่าพันเท่าอย่างเงี้ย ก็คือแบบ อย่าเอาไปแลกกับผู้ชายแบบนี้เลยค่ะอย่าเอาไปแลกกับคนแบบนี้เลยค่ะ ให้เอาเวลานั้นอะพัฒนาตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้นคนที่ดีจะเข้ามา ถ้าเรามันมันมันเหมือนคล้ายๆกฎของแรงดึงดูดอะค่ะเคยได้ยินไหมคะ เราปรารถนาสิ่งไหน สิ่งนั้นจะเข้ามาแต่มิ้งเชื่ออย่างหนึ่งค่ะมิ้งคิดว่าถ้าเราตั้งใจเราเชื่อมั่นแล้วเราโฟกัสไปในสิ่งที่เราต้องการอะมิ้งคิดว่าทำได้ไม่น้อยก็มากไม่มากก็น้อยทำตามความฝัน ทำตามสิ่งทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราต้องการทำในสิ่งที่เราชอบ เรา ทุกคนอะมีรักมันก็ต้องมีเลิก มีความรักมันก็ต้อง ยอมรับได้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะต้องมีแบบเสียใจดีใจทุกคนเราเป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนนะเรามีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันทุกคนนะคะ มันปฏิเสธสิ่งนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ รักตัวเองให้เยอะๆนะคะแล้วก็ มีเป้าหมายในชีวิตนะคะแล้วก็ลงมือทำสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การลงมือทำค่ะเราจะภูมิใจมากๆถ้าวันไหนวันหนึ่งเราสำเร็จนะคะเราจะมีความภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะบางทีมิ้งอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้สมองมิ้งมันค่อนข้างแบบ มันไม่ค่อยจะทำงาน <laughs> มันทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะคะเพราะว่าแบบตอนนี้แบบเบลอคือบางทีมิ้งเข้ากะดึกบางทีมิ้งเข้ากะบ่ายกะเช้าอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมฉันนอนไม่ตรงเวลาทำไมฉันนอนเวลานั้นเวลานี้คือมนุษย์คือมิ้ง รู้สึกว่า งานที่มิ้งทำอยู่ตอนนี้มันก็ มันทำทำให้สุขภาพของมิ้งมันแปรปรวนไปหมดเลยนะคะทุกคนแต่ก็ทำยังไงได้คะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ยากลำบากเนาะทุกคนก็คือเป็นเป็นโควิดแล้วก็เศรษฐกิจทุกอย่างมันมันมันแปรปรวนไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจับเราทำอะไรได้เราก็ทำไปก่อนนะคะก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะมิ้งก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังอกหักที่กำลังแบบท้อแล้วก็ให้ทุกคน ลองหันมากอดตัวเองลองมารักตัวเองดูนะคะคนที่อยู่กับเราจริงๆก็คือตัวเราเองนะคะหวังว่าคลิปนี้อาจจะ ไม่ค่อยได้สาระสักเท่าไหร่แต่ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะบ๊ายบาย